เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon ค่ะ เย่แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่หน้าบ้านเนาะ อาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ใช่คลิป คิว แอนด์ เอ ไม่ใช่คลิปเมามันแต่อย่างใดนะคะทุกคน แต่วันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับรีวิวโมเดลรถเองค่ะ ซึ่งนานๆทีคลิปรีวิวโมเดลรถจะเห็นหน้าเรานะคะ <laughs> ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคันคันหนึ่งค่ะ ซึ่งขอบคุณเออน้องในกลุ่มมากเลยนะคะ ที่ปล่อยให้เรานะคะ เพราะเอิญว่าคันนี้เป็นคันที่เราอ่ะมีอยู่แล้วคันหนึ่งเป็นคันจริง ๆ เลย แต่ว่าเราอยากเก็บในส่วนของโมเดลนะคะ ซึ่งคันนี้ก็พยายามแบบหานะคะแต่คือบางทีก็คือเรามาไม่ทันเขาเนาะเพราะว่าก็ขายไปแล้วอะไรอย่างนี้ แต่เผอิญขอบคุณน้องคนหนึ่งมากๆนะคะ ที่ยอมปล่อยให้เราจนตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะก็คือ คันที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่นะคะทุกคน ซึ่งคันที่เราจะมารีวิวนะคะก็คือ Mazda CX-3 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงเนาะ คือคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Mazda CX-3 นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจริงๆเรามีแล้วนะคะ ก็คือใช้อยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เสียดายไม่ได้สามารถแบบถ่ายคู่กับรถได้เพราะว่าพี่เอาไปใช้นั่นเองเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของคันนี้กันดีกว่านะว่า คันนี้นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ เป็นยังไงนะ แต่ว่าเราเสียดายเราไม่ได้ถอดตะปูออกนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้รีวิวในส่วนของใต้ท้องรถให้ดูนะคะ จริงๆคันนี้มาเป็นศูนย์นะคะ เห็นจากตามาสด้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตามาสด้าก็จะชัดเจนมากนะคะ ค่ะก็จะเป็นทำตรงนี้เดี๋ยวเรามาจะจะมารีวิวกันเลยดีกว่านะว่าคันนี้เป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนนี้นะคะ ก็จะเป็นโมเดลรถ CX-3 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาให้ดูจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคน ขออนุญาตกล้องสั่นหน่อยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็คือ CX-3 ค่ะเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยเนาะว่าด้านหน้าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ภาพรวมคือสวยเหมือนรถจริงเลยทุกคนเนาะจะเสียดายเป็นสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่นะคะ ซึ่งวันนี้ รถที่เราจะมาประกอบด้วยก็คือมี Isuzu D-Max นะคะที่ <laughs> วันนี้เราจะมาถ่ายข้างนอกด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ด้านหน้าของตัว CX-3 ก่อนเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ลุยกันค่ะ มาค่ะตอนตอนนี้เราเริ่มที่ CX-3 ก่อนเลยนะคะ ทุกคน อันดับแรกนะคะที่จะเห็นเลยก็คือจะมีไฟนะคะ เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวานั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อกระจังหน้าที่เฉียวๆเหมือนรถจริง ๆ เลยนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นรถจริงๆอ่ะมันจะมีเป็นเส้นเส้นเส้นตรงกระจังหน้าข้างหน้านะคะ แต่อันนี้เป็นโมเดลรถเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวสองฝั่งเลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีในส่วนของ ป้ายนะคะ Mazda นะคะ ที่เป็นป้ายทะเบียนนั่นเองเนาะ ส่วนกระจกนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถามว่าใสไหมคะ ก็คือใสอยู่นะคะ ตรงนี้ ใสเห็นคอนโซลเลยค่ะ อ่า แล้วก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ ทุกคน อ่า ซึ่งภาพรวมแล้วคือสวยค่ะ อ่า แล้วก็ตรงฐานนะคะ ก็จะมีคำว่า Mazda CX-3 นะคะ ตรงนี้ อ่า แต่ภาพรวมคือแบบข้างหน้าสวยมากๆนะคะ ทุกคน อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่ด้านข้างกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ทุกคนด้านข้างนะคะ อันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ อ่านี่ค่ะ ล้อนะ ซึ่ง ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันจะมีตรงขอบล้อค่ะ จะเป็นขอบดำๆเนาะที่มันจะเป็นสไตล์ของ ซี เอ็กซ์ สาม โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ล้ออัลลอยนะคะ ล้ออัลลอยนี้นะคะ จะเป็นล้อของตัวท็อปนะคะ ซึ่งถ้าตัวท็อปล้อก็จะประมาณนี้เลยค่ะเนาะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ทุกคนกระจกมองข้างก็คือไม่มีกระจกมองข้างนะคะ ไม่มีใสๆเหมือนพวกแบบสเกลใหญ่ๆนะคะ ส่วนกระจกตรงนี้นะคะ กระจกเปิดปิดก็คือใสค่ะ แล้วก็สังเกตนะคะว่าพวงมาลัยอ่ะจะอยู่ด้านขวามือเลยนะคะ อืม ดีจริงๆเลยนะทุกคนคือแบบเอ้ยมันดีมากนะ แล้วก็ด้านหลังไอ้ด้านบนของนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ shark fin นะคะ ต้องขออนุญาตสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนั่นเองนะคะ ค่ะก็อ่า น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับด้านข้างนะคะ อาจจะเบลอนิดหน่อยนะคะทุกคน <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาที่ด้านหลังกันต่อเลยเนาะว่าด้านหลังเป็นยังไงนะคะ ต่อมามาที่ด้านหลังแล้วนะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะ จะเห็นได้ว่า ไอตัวด้านขวาค่ะ จะเป็นป้าย Sky Active D นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อ เอ่อไฟไฟใช่ป่ะไฟตัดหมอก ไม่ใช่ไฟตัดหมอกไม่ได้ไฟเลี้ยว พวกไฟเลี้ยว ไฟเบรกนี้ค่ะ ก็คือจะมีทั้งซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคำว่า ซี เอ็กซ์ สาม นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือน โฟร์ wheel เลย A wheel D นะคะ ไม่ใช่ F นะคะ แล้วก็จะมีคำว่าป้าย Mazda ชัดเจนค่ะ โอ้โห แสงจ้าเลยนะทุกคน <laughs> แล้วก็จะมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะคะ อืม โอ้ แล้วก็จะมีในส่วนของท่อนะคะ สองท่อตรงนี้ ดูสปอร์ตไปเลยทุกคน ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือน ซี เอ็กซ์ สาม เขาทำมาให้ดูรูปทรงสปอร์ตนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ก็คือค่อนข้างที่จะแรงนะคะ แต่ตัวเล็กนะคะ แต่เครื่องค่อนข้างแรงค่ะ เครื่องประมาณ สองพัน นะคะ ที่ที่เรามีอยู่นะคะ แล้วเรามีคือเรามีสีแดงพอดีค่ะ ก็เลย <laughs> ซื้อสีแดงมานะคะ เผื่อไว้แบบอ่า สู้กับรถได้ <laughs> แต่เสียดายตรงที่วันนี้นะคะ ไม่มีรถมาก็เลยเสียแอบเสียดายอยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนจบกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพรีวิวมานะคะทุกคน อ่ะละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวโมเดลรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะทุกคนซึ่งก็ขอบคุณน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราโชว์ชื่อนะคะ ก็ถ้าใครสนใจในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ ก็สามารถไปซื้อน้องเขาได้นะเพราะว่าตอนนี้น้องเขาเหลืออีกสีเดียวค่ะ ก็คือสีขาวนะคะ ซึ่งเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ซื้อสีแดงไปแล้วจริงๆน้องเขาขายสองสีนะคะ ก็คือสีแดงกับสีขาวค่ะ ก็ใครที่อยากได้ ซี เอ็กซ์ สาม ก็สามารถไปติดต่อชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมในส่วนของรีวิวโมเดลนะคะ ซึ่งเราอาจจะมีอะไรที่พูดผิดพลาดนิดนึงแล้วก็กล้องสั่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อขาตั้งกล้องมาสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยโอเคขออภัยที่กล้องสั่นด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของเป็นภาพรีวิวเล็กๆน้อยๆจากเราเองนะคะ ซึ่งปกติเวลาเรารีวิวโมเดลรถเนี่ยเราก็จะทำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็นานๆทีรีวิวโมเดลรถเนี่ยจะเห็นหน้าเราค่อนข้างแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้นะก็คือเรามาอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็เลยโอเค มาทำการรีวิวซะเลยนะคะ ลืมเอาดีแม็กมา แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ <laughs> มีโมเดลรถเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คืออ่าจริงๆ เดี๋ยวเราจะพูดนิดหน่อยว่าค่ะ ว่าทำไมเราถึงเป็นเด็กผู้หญิง แต่ทำไมถึงสะสมรถนะคะ ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนก็คือก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ก่อนที่จะตัดภาพรีวิวนะคะ ก็คือเราเป็นคนหนึ่งที่อ่าเห็นรถแล้วแบบเฮ้ยเราชอบรถยนต์มากเลยอ่ะแต่ว่า ตอนนั้นก็คือเราก็คือเป็นเด็กอะเนาะซึ่งปกติถ้าเป็นเด็กของเราเนี่ยก็จะชอบแบบพวกบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือแต่เราเนี่ยแปลกคนเนาะคือแบบว่าเราเห็นรถเนี่ยแล้วแบบเฮ้ย เราอะจริงๆเราเป็นคนชอบรถมากแต่ว่าก็ไม่มีทุนซื้ออะไรขนาดนั้นแต่เผอิญว่าเอ่อ ตอนนั้นที่เจอค่ะตอนนั้นตอนนั้นเหมือนแบบก่อนที่เยาวราชจะปรับใหม่อะไรหมดอันเนี้ยคือตอนนั้นเราก็ไปเห็นเออ ตอนนั้นที่ซื้อคันแรกเลยจะเป็นยาริสของเวอร์ชันญี่ปุ่นค่ะซึ่งเราก็เฮ้ยมีเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยคือเราก็ ตอนนั้นก็เริ่มเอะใจแล้วเอ๊ะเราจะซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือซื้อค่ะซื้อมานะคะหลังจากนั้นมาก็คือเราซื้อในส่วนของเออหลายๆยุรุ่นนะคะตอนแรกจะซื้อมาเป็นแบบรถไขลานแบบพวกสเกลหนึ่งต่อสามสิบหกค่ะหลังๆก็จะเป็นแบบพวกสเกลหนึ่งต่อสิบแปดมีคันหนึ่งนะคะแล้วก็เอ่อหนึ่งต่อสี่สามเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของโมเดลแบบนี้เล็กๆแล้วค่ะแล้วก็จริงๆเราเป็นคนเก็บพวกมาจอริตด้วยแต่ว่าพวกมาจอริตเรายังไม่ได้รีวิวเลยสักคันหนึ่งก็เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวสักคันหนึ่งให้ทุกคนได้ชมกันเนาะแล้วก็อ่าก็จะเก็บหนึ่งต่อหกสิบสี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ซึ่งอันนี้ก็เป็นสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่นะคะทุกคน ค่ะงั้นก็เดี๋ยวเราไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอภาพรีวิวกันนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวโมเดลรถข้างหน้านะคะขอบคุณน้องด้วยนะคะที่ปล่อยพี่นะคะพี่เจอแล้วพี่รู้สึกดีใจมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
Create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them.
โอ้ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของเรานะคะ เพื่อทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวโมเดลรถนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ปิ๊บ